อันนี้เป็นเครื่องดนตรีที่ชื่อว่า kazoo นะคะ วิธีการใช้คือเราต้องฮัมเพลง อย่างเช่นนะจะร้องเพลงนี้ ทุกคนน่าจะรู้จัก ดูนะคะ นี่ มันคล้ายๆแบบอารมณ์แบบเหมือนแซกโซโฟนอะไรเงี้ย ก็พิกัดกดที่ตะกร้านะครับ